สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนค่ะมาค่ะวันนี้อากาศดีแดดออกเรามาแวะเก็บกระเทียมกันนะคะไปค่ะ นี่ค่ะมาถึงป่าแล้วเด้อค่ะนู่นค่ะเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นป่ากระเทียมแล้วนะคะไปค่ะ ค่ะเพื่อนเป็นกอเป็นกอเลยเราจะเอากอไหนดีคะ แต่ว่านาจะเดินดูเห็ดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาจิ้มเอาแป๊บเดียวมันก็จะเต็มตะกร้าแล้วเนาะค่ะ ดูค่ะเพื่อน งามพักงามหลาย งามอีหลีงามกระดอกกระเดียนะคะนู่น เป็นกอเป็นกอเลยนะคะเพื่อนค่ะนู่น ขาวจุลุจุลุเลยค่ะ นู่นค่ะ งามงามไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาเดินมาดูเห็ดนะคะนี่ นาเห็นแล้วค่ะนี่เห็ดหนูหนูค่ะเป็นปื้นเลยนี่ค่ะ พอเลยพอเลยไปค่ะเดี๋ยวนาหาอะไรสอยก่อน หรือว่ามันยืดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะมือนาสงสัยจะไม่ถึงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ งามจังเลย เฮ้ยเดี๋ยวนาหาอะไรสอยก่อนนะคะ งามค่ะนี่ มันอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆเจอนี่อีกกิ่งนึงนะคะนี่ เฮ้ย อ่ะเลือกค่ะ เลือกได้เอาที่เด็ดเอาที่จะเก็บได้นะคะ มันอยู่บนสูงค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ งาม ถ้าเจอมันตกลงมาแล้วมันเอ่อ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเมื่อกี้ ได้เยอะอยู่นะคะ ไปค่ะนี่ค่ะกิ่งไม้มันหักลงมาแล้วมันจะ เอ่อเราต้องดูดีๆนะคะมันก็จะเห็นนะคะเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้นะคะ ต้นต้นไม้ที่มันหักมันอะไรอย่างนี้นะคะมันจะขึ้นมาเนาะ เห็ดนะคะมันจะออก นี่ค่ะเพื่อน กำลังเป็นเบี้ยเต็มเลย นี่ มันยังไม่โตนะคะ เอาไว้นะคะ เผื่อมันโตค่ะแต่ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่โตแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะดู งาม ถ้ามันโตนะคะแค่แค่นี้เราก็พอแล้วเนาะเนาะ เห็นไหมคะ งาม แกงใส่อะไรดีเนาะค่ะ <laughs> ดูค่ะงาม เป็นเบี้ยเต็มเบี้ยเลยค่ะ ผ่านเห็นไหมคะ มันจะอยู่ตามต้นไม้กิ่งไม้หักๆที่ลงมาจากต้นไม้นะคะ นะคะ งามงาม เก็บเก็บค่ะ ได้ทั้งกระเทียมได้ทั้งเห็ดหูหนูนะคะนี่ โอ้เนาะ เก็บไม่ถนัดค่ะ ใส่ถุงมืออะค่ะ ยุ่มเอาเลย หล่นไปเลย แดดมันออกนี่เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยนานาเอากิ่งนี้มัน เอามาถมวางไว้กันตรงนี้เผื่อ มางวดหน้ามันโตค่ะ เอา นี่ค่ะ ให้เขาไว้ตรงนี้เนาะ ไปค่ะส่อง นู่นนะคะนี่กิ่งค่ะนี่ ฝนมันแรงไปซะนะคะถ้าไม่แรงนะโอ้เยอะนั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หาอยู่หากินค่ะเพื่อนๆค่ะ งามมันจะอยู่ตามแบบนี้นะคะค่ะเพื่อนๆเห็นยัง เก็บค่ะนี่ ได้ขอนละนิดละหน่อยนะคะเพราะว่า มันเอาสูงไม่ได้แล้วค่ะมันอยู่บนต้นไม้เนาะมันหักลงมาแล้วมันก็จะมาโตข้างล่างนี้นะคะนี่ งามจังเลยค่ะ นี่ พวง นี่นี่ แล้วก็ดูตามไล่ไปนะคะมันจะ เอ่อ มันก็จะออกตามอย่างเงี้ยนะคะ นู่นค่ะ ไม่โต ยังไม่โตนะคะนี่โอ้ยเสียดายค่ะ เพื่อนขาดู ฝนเอ้ยอย่าแรงนะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ งามมากเลยนี่ เอ๊ะใบไม้ อืมนี่ค่ะ เสียดายค่ะเพื่อนดู มันไม่โต นี่ค่ะ เห็นไหม งาม สวยเลือกได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เอาต้นนี้อย่าง อือฮึ นี่ค่ะ เราจะไปดองนะคะวันนี้จะดองกินสักหน่อยนะคะ อุ้ย <laughs> หล่นค่ะเพื่อนๆ ขาวอุโมเลย ส่วนพี่สาวนามาแอบมาอยู่คนเดียวนู่นค่ะแดงๆ ชวนมาไม่มา รู้อะไร งอนผัวให้ผัวมาส่งเปล่าไม่รู้ค่ะ <laughs> นี่ ได้ งามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไปเราเอาหลายๆที่นะคะไม่เอาที่เดียว โอ้ ขาด <laughs> นี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ อุ้ย <laughs> หล่น ไม่ออกค่ะ ไม่ออกก็ไม่เอาค่ะ เอาที่งามๆ นี่ค่ะ งาม นี่ค่ะ จุ่ม <laughs> เป็นจุ่มเป็นกอเลยค่ะเพื่อนค่ะ นู่นค่ะไปเก็บกันนี่นะคะเพื่อนๆนาจะเอากลุ่มนี้นะก็จะพอแล้วเนอะค่ะ เยอะนะคะตรงนี้ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวก็น่าจะพอแล้วนะคะ มาค่ะตัดกัน มาค่ะตัดกระเทียมกันนี่ค่ะ ตรงนี้ยาวกำลังนี่เลยนะคะ นี่ นี่ งามบัง บังบ้อนนี่ค่ะ <laughs> บังกระเทียม นี่ค่ะ อืม กอนี้ มันเยอะค่ะไม่รู้จะเอากอไหน ขาว ขาวขาวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยมีรากไม้ ไม่ออกค่ะ นี่ตรงนี้ นี่งามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้เห็นเปล่า เห็นหน้าว่านี่ค่ะ ย้ายกล้องบ่อยก็เสียเวลาค่ะ อุ้ย เอานี่ เอานี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยพอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มไปหมดละ เอาอันไหนอันไหน ไม่รู้จะเอาอันไหนค่ะเต็มไปหมด เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า คลิปนี้วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมนะคะ กับเห็ดหูหนูด้วยค่ะได้เห็ดหูหนูด้วยเด้อค่ะ งาม ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขท่านนะคะ เก็บกระเทียมอ่อนๆงามๆเลยค่ะ กำลังตะมุตะมิเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ งาม เต็มตาแล้ว โอ้ยทำงานงานค่ะนี่ จบด้วยคลิปนี้ละเอ้ยขอนี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ ปอด งามนี่นี่นี่ กำลังที่มีเลยบ๊ายบายค่ะ